เปิดตัวแล้ว vivo Y ห้าสิบสอง T ห้า จี ใช้ชิป Dimensity เจ็ดร้อย ห้า จี พร้อม ROM สองร้อยห้าสิบหกกิก แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง vivo ประเทศจีน ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน ห้าจี น้องใหม่จากตระกูล Y Series อย่าง vivo Y ห้าสิบสอง T ห้า จี ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยมีตัวเครื่องที่พรีเมียม และสเปคแบบครบครันเลยครับ สมาร์ทโฟน vivo Y ห้าสิบสอง T มีหน้าจอไร้ขอบมีติ่งทรงหยดน้ำ เป็นแบบ Halo Full View Display ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว คมชัดระดับ เอช ดี Plus ตัวเครื่องบางเพียง แปดจุดสี่ห้า มิลลิเมตร มีน้ำหนักเบา พร้อมฝาหลังผิวสัมผัสแบบกระจกด้าน ที่มีความเปล่งประกาย ใช้ชิปประมวลผล Dimensity เจ็ดร้อย ระดับ เจ็ด นาโนเมตร รองรับ ห้าจี แบบ Dual Mode ทั้ง เอส เอ และ เอ็น เอส เอ ให้แรมมาที่ แปด กิก พร้อมรอมความจุสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ครอบทับด้วย Origin โอ เอส Ocean ให้กล้องหลังคู่ Multi Camera ความละเอียด สิบสาม ล้านกับ สอง ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีคือ สีฟ้า สีชมพู Light Shade และสีดำครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์สมาร์ทโฟน vivo Y ห้าสิบสอง T มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท และรุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันสี่ร้อย บาท สมาร์ทโฟน vivo Y ห้าสิบสอง T พร้อมวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ประเทศจีนครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ